หลังจากที่เข้าใจว่าตามตามที่เขากำหนดไว้ก็คือว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า management fee หรือเท่ากับเท่าไหร่นะ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่ากองทุน ก็จะเอามาตั้งเป็นกองทุนใช่ไหมฮะ แล้วก็อันนี้ก็เรียกว่าเอากองทุนที่ว่าเนี่ยก็จะไปลงทุนต่อ เอ้ยไม่ใช่เรียกว่าลงทุนสิ เรียกว่าไปอะไร ไปไป สนับสนุนโครงการทางด้านสังคม อันนี้ทางคุณวิเชียรพอจะให้รายละเอียด ผมเข้าใจว่าต้องมีตั้งเป็นคณะเหมือนบอร์ดที่จะมาพิจารณาอีกทีใช่ไหมฮะ
ครับ เรื่องการที่ไป เอาเงินนี้ไปช่วยเงินซึ่งเป็นเงินของท่านเนี่ยนะครับ
ครับ
ไปช่วยสนับสนุนทางด้าน กิจกรรมต่างๆเพื่อด้านสังคมเนี่ยนะครับใน ที่เรา ศึกษาเอาไว้เบื้องต้นเนี่ยก็จะมีตัวอย่างนะครับอย่างเช่นโครงการที่ไป แก้ปัญหากันเรื่องทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ
นะครับมีเรื่องของ การศึกษา
อืม
ของเด็กนะครับมีเรื่องของเยาวชน
ที่จะผ่านมูลนิธิยุวพัฒน์นั่นนะ
ครับมีเรื่องครอบครัว มีเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ครับ
มีเรื่องเกษตรยั่งยืนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนี่คงเป็นสิ่งที่เราดูก็คือ
อืม
เรื่องที่เป็นปัญหาสำคัญสำคัญของสังคมเนี่ยนะครับเราก็จะเอาเงินนี้ไปช่วยสนับสนุนแต่นอกจากว่าเป็น เอ่อเรียกว่าประเด็นที่ต้องการการแก้ไขแล้วเนี่ยเราต้องคัดเลือกด้วยว่าแล้วใคร
อืม
นะครับที่จะเป็นผู้รับทุนอันนี้ไปดำเนินการต่อ
ครับ
นะครับก็ต้องดูถึงความสามารถในการบริหารจัดการด้วย
อืม
นะครับอันนั้นก็เป็นสองเงื่อนไขด้วยกัน นะครับส่วนการพิจารณาถึงความเหมาะสมนั้นเนี่ยนะครับเราก็ ประการแรกต้องสร้างความโปร่งใสนะครับต้องมีระบบธรรมาภิบาลของเราเอง
อืม
มีคณะกรรมการที่นะครับประกอบด้วยท่านผู้ที่ มีความรู้ประสบการณ์ที่มาช่วยกัน ซึ่งในในชั้นนี้เนี่ยเราก็ได้ เชิญไว้ทั้งหมดด้วยกันหนึ่ง สอง สาม เจ็ดท่านด้วยกันนะครับนะครับ ท่านแรกเลยก็ตัวคุณวรวรรณเองนะครับ
ครับ
ท่านที่สองก็คุณโชนโสพลพนิษฐ์จากเป็นกรรมการของบลจ.เหนือหลวงด้วยท่านนั่งอยู่ที่นี่นะครับ มีตัวผมเองนะครับมีคุณวิวันธาราหิรัญโชตินะครับซึ่งก็ท่านก็เป็นอดีตอยู่ในวงการนะครับด้านด้านตลาดทุนเช่นเดียวกัน
มาด้วยเหมือนกันนะฮะ
ปัจจุบันก็ตำแหน่งเป็นกรรมการสำนักงานสร้างเสริมกิจการเพื่อสังคมแห่งชาติสกสเนี่ยนะครับนะครับคุณศินีจักราธรานนท์ผู้อำนวยการมูลนิธิอโชกาประเทศไทย
ครับ
นะครับมูลนิธิอโชกาก็เป็น
โทษนะคะช่วยช่วยช่วยยืนและหันหลังให้เขาดูหน้านิดนึงได้ไหมคะคุณชนด้วยค่ะ
อ่า
ทุกทุกท่านจะได้เห็นว่าเงินของท่านเนี่ยจะมีคนดูแลเวลาขาออก
เอา
ครับ
คุณคุณวิวันฮะอ่า
ออกอยู่ไม่ทันเห็นขอประทานโทษครับครับ ครับมูลนิธิอโชกาก็เป็นเป็นเรียกว่ามูลนิธิที่ทำงานทางด้านสังคมระดับโลกนะครับแล้วก็ในประเทศไทยก็มีคุณศินี ดูแลอยู่นะครับมีดรวีระไทยสันติประภพนะครับซึ่ง
อืม
คุณวรวรรณได้กล่าวถึงแล้วว่าเป็นพ่อสื่อ นะครับให้พวกเราได้มาร่วมงานกันนะครับแต่งงานกัน
อืม
ครับ แล้วก็มีคุณสุนิตนะครับที่อยู่ที่นี่ด้วยครับนะครับก็ประกอบด้วยคนทั้งทางภาคสังคมนะครับคนที่เป็นตัวแทนทางภาคตลาดทุน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มีผมประเภทที่เป็นลูกผสมนะครับรวมอยู่ด้วยครับ
อืม ครับอืมทีนี้เกณฑ์การพิจารณาทางคุณสุนิตพอพอพออธิบายกรอบอันนี้กรณีว่าจะจะให้โครงการไหนไม่ให้โครงการไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับผม
ครับ อย่างที่กล่าวไปช่วงต้นนะครับ ก็คือจริงๆแนวทางนี้เป็นการดูว่าจะใช้ <coughs> กำลังของตลาดทุนเนี่ยกับนักลงทุนเนี่ยมาช่วยการเอื้อประโยชน์กับสังคมยังไงนะครับ
ครับ
เราก็ตั้งใจที่จะหาโครงการเพื่อสังคมเนี่ยที่มีโอกาสที่จะเติบโตและขยายผลได้จริงนะครับไม่
อืม
ก็คล้ายๆกับที่ว่าบริษัทที่เราไปลงทุนเนี่ยก็ก็จะเป็นโอกาสที่เติบโตได้ขยายผลได้ใช่ไหมก็เกณฑ์เบื้องต้นที่วางไว้เนี่ยครับอันที่หนึ่งก็คือว่าโครงการเพื่อสังคมเหล่านี้ต้องต้องทำมาสักพักแล้วนะครับหรือว่ากำลังเริ่มดำเนินการกับเครือข่ายของกลุ่มคนที่
ครับ
เชื่อถือได้นะครับแล้วก็ มีประวัติที่ดีนะครับแล้วอันที่สองก็คือว่าตอบโจทย์เรื่องของสังคมนะครับสามารถที่จะมีมีอะไรที่จับต้องได้ออกมานะครับ
ครับ
แล้วก็การดำเนินงานเนี่ยครับคล้ายๆที่คุณวิเชียรกล่าวเนี่ยการดำเนินงานมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็อันที่สามอันที่สี่ก็คือเรื่องของความยั่งยืนแล้วก็โอกาสที่จะขยายผลในเรื่องนั้นๆได้นะครับ
อืม อืม
ก็อันนี้ก็เป็นเป็นเกณฑ์หลักๆในการคัด
คืออาจจะต้องเน้นอย่างคุณคุณพี่ตู่ก็จะบอกว่าเอ่อ
ครับ
ต้องไปสอนให้คนตกปลาเป็นไม่ใช่เอาปลาไปให้ใช่ไหมฮะอืม
อ่าใช่ ครับก็จะก็ถึงว่าโครงการเพื่อสังคมที่จะคัดเข้ามาเนี่ยจะเน้นเรื่องความยั่งยืนคือมีโอกาสที่ว่าไม่ใช่ให้ไปแล้วพอเงินจบก็อาจจะจบไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นลักษณะเข้าไปช่วยเอื้อให้เขาสามารถสร้างศักยภาพของเขาเองได้สามารถที่จะสร้าง
อืม อืม
ผู้เครือข่ายผู้สนับสนุนเขาได้ในระยะยาวนะครับซึ่งอย่างอย่างตัวอย่างของแนวแนวหลายๆแนวที่ที่ที่คุณวิเชียรเล่าไปตะกี้ครับก็เช่นอย่าง
อืม ครับ
ถ้าถ้าด้านต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ยก็จริงๆมีโครงการหลากหลายที่มีการทำมาสักพักแล้วเช่นเรื่องโตไปไม่โกงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอืมอืม
ซึ่งก็มีประเด็นว่าเอ๊ะมันมันเริ่มมีผลที่สำเร็จวัดผลได้บ้างเนี่ยจะขยายไปในโรงเรียนทั่วประเทศเนี่ยจะทำอย่างไร
ครับ
นะครับหรือว่าเรื่องของมีโครงการ นะครับที่ทางไทยพับลิก้าทำนะครับที่ชื่อจับตาเงินหลวงนะอันนี้ก็จะเป็นโครงการที่ ไปดูเมกะโปรเจกต์ใหญ่ๆนะครับที่ที่อยู่ในพื้นที่ที่ประชาชนสามารถที่จะเห็นได้นะครับเขาก็สามารถที่จะทำข้อมูลว่าเออโครงการนี้ถึงไหนแล้วซึ่งอันนี้ก็เน้น
อืม
positive นะประชาชนก็เข้าไปช่วยดูช่วยถ่ายรูปช่วยอะไรขึ้นมานะครับหรือแม้แต่ด้านของสิ่งแวดล้อมหรือด้านเกษตรเนี่ยมันก็จะมีเช่นโครงการที่ทำเรื่องของกองทุนหมุนเวียน
ครับ อืม
เพื่อเกษตรอินทรีย์ในภาคอีสานเป็นต้นนะครับก็จะทำยังไงให้ชาวบ้านเขาสามารถพึ่งตัวเองได้ในเรื่องของเกษตรอินทรีย์นะครับเกษตร
ครับ
ที่ยั่งยืนนะครับแล้วก็มีการจัดการตลาดที่ดีนะครับหรือว่า เกษตรอีกส่วนหนึ่งก็เช่นที่โยงกับสิ่งแวดล้อมคือในภาคเหนือเนี่ยครับจริงๆก็ การตัดไม้ทำลายป่าก็ค่อนข้างรุนแรงมาก
ครับ
นะครับในพื้นที่ที่ทับซ้อนกับชาวเขาเนี่ยบางทีก็จะมีการทำไร่เลื่อนลอยนะครับแต่หลายๆที่เนี่ยโจทย์ก็อย่างที่สมเด็จย่าท่าน
อืม
เน้นเอาไว้ก็คือว่าจริงๆมันเป็นเรื่องเศรษฐกิจด้วย
ครับ
ทำยังไงคนกับป่าถึงจะอยู่ได้ด้วยกันก็จะมีโครงการที่อย่างทางในหลวงท่านไปส่งเสริมไว้นะครับตั้ง สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วนะครับเรื่องของการปลูกกาแฟในป่านะครับกาแฟอินทรีย์เนี่ยเพื่อที่จะรักษาป่านะครับโครงการเหล่านี้ก็ก็จะมีโครงการที่ทำลักษณะนี้นะครับแต่ว่าหลายๆทีก็อาจจะขาดกลไกเรื่องการเชื่อมต่อตลาดอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับก็ทำยังไงถึงจะ
อ่าฮะ อืม
ก็การสนับสนุนโครงการพวกนี้ให้มันสามารถยั่งยืนแล้วก็ สามารถขยายได้จริงๆครับ
ฟังแต่นี่ฟังฟังดูมันก็จะเยอะโครงการนะแล้วถ้าผมดูจากอ่ะผมคิดเร็วๆบอกเออ เราประมาณการไว้ห้าพันล้านใช่ไหมฮะถ้าคิดจาก เอ็น เอ วี สมมติสมมติ <laughs> มันก็เอ่อสี่สิบล้านประมาณกองทุนสมมุติว่าได้ห้าพันล้านระดมมา ประมาณนั้นไหม สองร้อยล้านอ่าฮะ
ถ้าถ้ากองทุนขนาดพันล้าน
ฮะ
อย่างนี้ค่ะคือปกติเวลาจัดการกองทุนเนี่ยพอกองทุนอะไรเราก็จะมีคำคำนึงที่ว่า
ครับ
management fee หรือค่าจัดการกองทุน
อ่า ครับ
โดยปกติกองทุนหุ้นเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
อืม อืม
ของเขาใช้คำว่ามูลค่าทรัพย์สินสุทธิพี่ใช้คำง่ายๆคือขนาดกองทุนนั่นแหละ
ครับ
นะคะวิธีคิดคือคิดทุกวันเหมือนอัตราดอกเบี้ยน่ะ
ฮะฮะ
นะคะแต่มันเป็นเรทต่อปี เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีตรงนี้ได้แต่กองทุนนี้ต้องเรียนตามตรงว่าค่าจัดการกองทุนอย่างเงี้ยจะสูงกว่าอันอื่น
อืม
ทำไมถึงสูงไม่ใช่อ๋อจะมีอย่างนี้เลยทำให้สูงไม่ใช่เพราะมีกลไกอื่นเพิ่มเติมและมีงานที่เพิ่มเติมขึ้นมากในเรื่องของ
ครับ
อี เอส จี ซี นะคะตรงนี้เราต้อง maintain ทีนี้ในกองทุนปกติค่าจัดการกองทุนได้มาเท่าไหร่เนี่ยนะคะเราจะแบ่งกันก็คือว่าส่วนหนึ่งของบริษัทเรา
อืม
อีกส่วนหนึ่งคือของตัวแทนที่เขานำเสนอกองทุนให้กับผู้ลงทุน
อืม ครับ
แต่กองทุนเนี้ยจะไม่เหมือนอันอื่นจะมีพาร์ตี้ที่สามก็คือ
คือแบ่งสามส่วน
ส่วนใหญ่ของเงินเนี่ยในการจัดการกองทุนได้มาเท่าไหร่ก็ตาม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินนั้นเนี่ยจะไปสู่ของโครงการอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ที่เหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะแบ่งระหว่างบริษัทกับคนขายเพราะฉะนั้น
ครับ
ส่วนที่ได้มากสุดคือส่วนที่เพื่อสังคมนะคะเพื่อสิ่งที่ดีขึ้นแต่เราไม่อยากให้มองว่านี่คือเป็นเงินที่บลจ.บัวหลวงเป็นเงินบริจาค
อืมอืม อืม
ในเชิงบัญชีอาจจะใช่นะคะแต่ในเชิงความรู้สึกเราอยากให้ท่านนึกว่าทุกบาททุกสตางค์ของท่านที่มาลงทุนในกองทุนนี้
ครับ
มันได้ผันมาเป็นตัวนี้นั้นท่านจะเห็นตัวเลขอันหนึ่งคือ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนของท่าน
ครับ
มันมายังไง มันก็คิดอย่างนี้ค่ะจากค่าจัดการกองทุน สองเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าหนึ่งร้อยบาทท่านลงทุน สองเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อยคือสอง
อืม
ใช่ไหมฮะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของไอ้สองเนี่ยเป็นเท่าไหร่
อืมก็คืออ่า
ก็คือเนี่ยแหละค่ะจุดแปดนะคะจุดแปดของเงินลงทุนของท่านเนี่ยแหละ มันจะเหมือนถูกหักเอาไปให้กับโครงการพวกนี้แต่กลไกในการหักผ่านทางบัญชีก็คือเป็นค่าจัดการกองทุน
ครับ อืม
นะคะเราอยากให้ท่านมีคอมมิชเมนต์ว่าเงินของท่านนั่นแหละที่เข้าไปอยู่ช่วยทำให้กิจการหรืออะไรพวกอย่างนี้เนี่ยนะคะโครงการต่างๆที่น่าจะไปได้ให้เขาไป
อืม อืม
มันก็เลยเกิดความมีส่วนร่วมกัน
ครับ